โอ้ยงานนี้ค่ะทำเอาแม่ๆนะคะถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียวค่ะอยากจะร้องเฮ้อนะคะไปถึงดาวอังคารเลยจริงๆไออันที่คอยนะคะก็ยังไม่มาค่ะอันที่มาก็นะเห็น วาย จี ค่ะมาโพสต์นะคะลงในช่อง YouTube ของ blackpink ค่ะก็ต้องบอกว่าอืมมันก็ดีเหมือนกันนะที่ วาย จี ค่ะจะออกผลงานของ blackpink นะคะในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะก็เท่าที่เห็นนะคะก็มีด้วยกันแปดเพลงด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเพลง How You Like That นะคะ Ice Cream รวมไปถึง Pretty Savage นะคะเพลงที่น้องลิซ่าชอบอะค่ะก็อื่นๆก็ตามนี้เลยนะคะจริงๆก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะคะแต่ก็อยากจะได้อะไรที่มันแปลกใหม่บ้างอะไรบ้างแบบนี้นะก็ไหนๆก็จะมาดูดซับกันแล้วแบบนี้นะแต่ว่าสำหรับใครนะที่พร้อมแล้วก็รอ support กันสักนิดนึงค่ะเห็นเขาลงวันที่เอาไว้นะนู่นเลยค่ะวันที่สามสิงหาคมกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เห็นแม่ๆอินเตอร์ค่ะเขาก็บอกว่าอืมมาก็ได้นะแต่ว่ายังไงเนี่ยถึงเวลาที่โปรโมทโซโล่ของลิซ่าก็ขอให้ทำให้มันดีๆหน่อยก็เท่านั้นเองนะคะงั้นเรื่องผลงานค่ะขอพักเอาไว้ก่อนนะขอมาดูยอด Subscribe นะคะบนช่อง YouTube ของ blackpink ก่อนแล้วกันค่ะทั้งสามสาวเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะในเดือนที่ผ่านมานะคะที่บอกว่าสามสาวเพราะว่าพี่ซูยังไม่ได้เปิดช่อง YouTube ของเธอนะคะก็เท่าที่ดูตอนนี้นะคะเห็นมีการรายงานค่ะว่ายอด Subscribe ของพวกเธอนะคะพุ่งมากๆเลยนะคะโดยคนที่พุ่งเยอะที่สุดเนี่ยก็คือสาวลิซ่าของเรานั่นเองนะคะมียอด Subscribe นะคะเพิ่มมาเนี่ยถึง เจ็ดแสน กว่ากันเลยทีเดียวนะคะในขณะที่สาวโรเซ่ค่ะก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะแล้วก็เจนนี่ค่ะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น นะคะส่วนที่เป็น Official เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณล้านนิดๆนะซึ่งตอนนี้ค่ะช่อง YouTube ของพวกเธอนะคะลิซ่าค่ะมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่น กว่านะในขณะที่โรเซ่ค่ะก็อยู่ที่ สองล้านหกแสนสามหมื่น กว่านะคะแล้วก็เจนนี่อยู่ที่หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น กว่านะคะแล้วก็ blackpink ที่เป็น Official ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน นะคะถ้าจะเป็นรองก็แค่ Justin Bieber เท่านั้นนะที่เป็นศิลปินด้วยกันค่ะของ Justin เนี่ยหกสิบสามล้านหกแสนนะห่างกันอยู่ประมาณสองล้านได้นะคะก็ทิ้งห่างกันอยู่ประมาณนี้ค่ะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะเป็นยอด Subscribe นะคะของทั้งสามสาวค่ะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าของลิซ่านั้นแรงมากๆเลยนะคะขนาดโซโล่ยังไม่มานี่ภายในเดือนเดียวก็มียอด sub เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะถึง เจ็ดแสน กว่ากันเลยทีเดียวค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า